ต่อไปเราก็จะมาแก้ปัญหานะครับ พัดลมบูท พัดลมนี้ไม่หมุนครับ มันจะไม่หมุนครับผม และหลังจากนั้นเราก็ต้องใช้ WD-40 ครับผม อันนี้คือตัวช่วยของผมที่ผมซื้อ ไว้ตลอดนะครับ ไม่เคยขาดนะครับ จากที่ไม่หมุน แล้วก็จะหมุนตามปกติในลักษณะที่ว่าเวลาเราฉีดน้ำมันนี้เข้าไปนะครับ มาเราฉีดน้ำมันนี้เข้าไปเห็นไหมครับ ฉีดน้ำมันแบบนี้เข้าไปแล้วอันนี้มันจะกัดสนิมนะครับ กัดสนิมจากที่ว่าพัดลมไม่หมุนนี่ก็จะหมุนตามปกติเลยนะครับเห็นไหมฮะ ฉีดไปสักพักนะครับนี่ฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องมาลอง เพราะว่าเกิดปัญหาที่เอามาทำนะครับ เอามาทำแล้วมันไม่หมุน อันนี้ก็ เลยแก้ปัญหาด้วย WD-40 ครับผม แต่ตอนนี้ก็กำลังจะดำเนินการหาสายไฟ ได้สายไฟครับตรงนี้ มีทั้งเครื่องมือ นะครับอุปกรณ์ ของเรา แล้วก็มาดูกันว่าจะหมุนหรือไม่นะครับ นะครับ ครับดูนะฮะ เห็นไหมครับ นี่หมุนแล้วครับ แต่อันนี้เพื่อนๆก็คงจะ หลอกอีก แต่อันนี้ผมจะต้องเอาสีขาวมาพันนะครับ ตัวนี้ปิดก่อน นะครับ ผมจะเอาสีขาวนะ อันนี้ก็จะใช้กระดาษทิชชู่ครับผม กระดาษทิชชู่เพื่อให้เห็นว่ามันหมุนจริงๆครับ ไม่ได้โกหก นะครับพันไว้แบบนี้นะครับ เราก็จะมาดูกัน ว่าหมุนหรือไม่ นะครับ ว่าจะหมุนหรือไม่ก็มาดูกันนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ หมุนนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ หมุนสบายนะครับเห็นไหมฮะ หมุนไม่แน่น แต่ว่า ลื่นไหลดีครับผม เห็นไหมครับหมุนนะครับ อันนี้คือคุณสมบัติของ WD-40 ครับผม WD-40 คือการแก้ไขปัญหานี่ผมจะซื้อไว้ ไม่เคยขาดครับผม สุดยอดเหลือเกินเนาะ แต่ก็รู้เลยว่า หลายๆคนเพื่อนช่างก็คงจะ ใช้แบบเดียวกันกับผม เพื่อนช่างแต่นี่ว่าช่างจำเป็น เห็นไหมครับนี่ฮะดูจะ หมุนนะครับ โอเคครับผมก็ขอจบคำบรรยายเกี่ยวกับการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ